ถึงเวลาเหตุการณ์ได้เป็นไปแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ รอเวลาอีกจะเกิดการลบราฆ่าฟันกันน่าจะเป็นปลายสิงหาต้นกันยานี้ ในยามที่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้พ่อของเราสอนอย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าไม่ให้นอนใจ คือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ไม่ใช่ สอนว่าให้ตกใจก็ไม่ใช่ แต่ว่าให้ทำใจเป็นกลางๆ คือเมื่ออะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่ว่าให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขณะนี้ทุกฝ่ายมาทำหน้าที่ของตนเอง ภาพที่ปรากฏตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงวันนี้ ขณะนี้ เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แมว น่าจะเป็นคนของ คุณธมยันตี คุณอีท ซึ่งจริงๆแล้วก็อาตมาก็ในฐานะรู้จักกันมาไม่ต่ำกว่า 22 ปีเป็นที่เคารพนับถือ แล้วก็ อาจารย์ทวีหรือว่าท่านเจ้าภาพทั้ง 4 ท่าน ซึ่งเสียสละทรัพย์สินเงินทอง มาแสดงออกในรูปต่างๆกัน อันนี้เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ในนามคณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการอีกครั้งหนึ่ง ด้วยใจบริสุทธิ์ รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ซึ่งเป็นฐานของชีวิตของทุกคน คุณครูบาอาจารย์ จงมาเป็นพลวปัจจัยเป็นตบะเดชะ ประกอบกับกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ซึ่งพระคุณเจ้าทุกรูป ได้ตั้งใจเป็นศาสนทายาทสืบอายุพระพุทธศาสนามาก็ดี กุศลจริยาสัมมาปฏิบัติซึ่งทุกท่านได้ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เป็น พระสกนิกรขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในนามพระองค์เป็น เอกอัครศาสนูปถัมภก พวกเราได้มีโอกาสได้รู้จักความดีความชั่ว ได้ทำบุญทำกุศล มีพระไว้กราบไว้ไหว้ รู้จักบุญคุณพ่อแม่ทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์ท่าน ในฐานะเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภ์ เพราะฉะนั้นในขณะที่พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นพระพุทธภาษา ขอเชิญญาติโยมทุกคน ได้ตั้งกัลยาณจิตนอกจากอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของตนเองมีบิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ เพื่อล่วงเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ขอเชิญทุกท่าน ได้ร่วมตั้งกัลยาณจิตถวายบุญกุศลเหล่านี้ เป็นพระราชกุศลแด่องค์พระประมุขของชาติพ่อหลวงของเรา ซึ่งฝรั่งเขารู้จักพ่อหลวงเราในนามว่า King of the King 21 ประเทศในโลกที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ยกให้เป็นหนึ่งในจำนวน 21 ประเทศ นับว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการและภูมิใจร่วมกันเป็นอย่างยิ่ง อิจฉิตังขอผลที่ท่านต้องการแล้ว ปัตถิตังขอผลที่ท่านปรารถนาแล้ว สมิชฌตุจงสำเร็จขิปังเอวะโดยเร็วพลัน จันโทปนะละโสยถาประดุจจะหนึ่งว่าพระจันทร์เพ็ญในวันขึ้น 15 ค่ำ ส่องแสงสว่างเย็น ให้ความชุ่มฉ่ำแก่พระสกนิกรพระโลก ไม่เรียกว่าเป็นกระท่อมของยาจกหรือว่าคฤหาสน์ของมหาเศรษฐี หรือแม้กระทั่งพระบรมมหาราชวัง ส่องแสงสว่างทั่วกันหมดเปรียบเหมือนพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักรักที่ชัง ให้แสงสว่างทั่วกันหมด มณิโชติละโสยถาประดุจหนึ่งว่าแก้วมณีโชติของพระเจ้าบรมจักรพรรดิราธิราช อาจสามารถให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้เป็นเจ้าของที่เราเรียกกันว่าแก้วสารพัดนึก ยะถาวาริวหาห้วงน้ำซึ่ง รวมกันจากสาครแกะเกาะแก่งน้อยๆรวมกันเป็นสาครเป็นแม่น้ำมีปกติมีธรรมชาติไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำชั้นใด บุญกุศลคือความดีซึ่งเราทุกท่านได้ร่วมกันสร้าง ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่เปตชนผู้ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาย จันโทปนลโสยถามณิโชติละโสยถา วิวัจจันตุ สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติอายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลนะตันติ